ก่อนหน้าคริสต์มาสเนี่ยเขาจะปิดยาวแล้วก็หยุดยาวไปหลังหลังปีใหม่เขาถึงจะกลับมานะคะซึ่งคนเนี่ยนะคะเขาไม่คือพูดง่ายๆว่าเขาจะไป ลงถนนให้เหนื่อยทำไมในเมื่อมันเป็นช่วงเทศกาลที่ ปลายปีนะเขาต้องการที่จะฉลองปีใหม่เขาดาวปีใหม่ แล้วก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยนะคะได้เงินได้โบนัสได้อะไรต่ออะไร แล้วก็จะมีวันหยุดมันเป็นช่วงเทศกาลที่ เหมือนกันทั้งโลกก็คือ Happy New Year เนี่ยมันเป็นทั้งโลก ม็อบเนี่ยนะดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าประกาศมาตอนแรกเลยนะโอ้จริงๆจะออกตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว แล้วก็เลื่อนมาพฤศจิกา ธันวาก็คือเดือนนี้ ตอนนั้นบอกว่าเดี๋ยววันที่สองจะออก ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้ง จริงๆแล้วเนี่ยพระราชพิธีหรือการซ้อมสวนสนามเนี่ยไม่มีหลายปีมาก อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะใน ในรัชกาลที่สิบเนี่ยที่จะมีการสวนสนาม ซึ่ง ก่อน หลังจากที่สวนวันที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นวันวันพ่อแห่งชาติซึ่งก็จะมีการจัดงานและกิจกรรมเพราะฉะนั้นมึงไปวันที่สองเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ไง มันก็ต้องเลื่อน เสร็จแล้วได้เลื่อนไปอีกนะเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมันเป็นเดือนที่เขามีกิจกรรมตลอดเวลา นะซึ่งพอเวลาที่ตัวเองจะทำตรงนี้ดิฉันบอกว่าสักประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ย นะคะคนที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดหรือบรรดาคนที่เขาทำงานอยู่ใน บริษัทที่เป็นฝรั่งเนี่ยนะคะ ก่อนหน้าคริสต์มาสเนี่ยเขาจะปิดยาวแล้วก็หยุดยาวไปหลังหลังปีใหม่เขาถึงจะกลับมานะคะซึ่งคนเนี่ยนะคะเขาไม่ คือพูดง่ายๆว่าเขาจะไป ลงถนนให้เหนื่อยทำไมในเมื่อมันเป็นช่วงเทศกาลที่ ปลายปีนะเขาต้องการที่จะฉลองปีใหม่เขาดาวปีใหม่ แล้วก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยนะคะได้เงินได้โบนัสได้อะไรต่ออะไร แล้วก็จะมีวันหยุดมันเป็นช่วงเทศกาลที่ เหมือนกันทั้งโลกก็คือ Happy New Year เนี่ยมันเป็นทั้งโลก เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ามันก็จะหามวลชนมาทำไมมามากับคุณได้เหรอเขาก็อยากจะมีความสุขมีอะไรเนาะ ตอนนี้ จะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการที่ม็อบเนี่ยนะคะต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกก็เนื่องจากว่าไม่มีทุน ผู้สนับสนุนก็ต้องเริ่มลังเลสิฮะตัวกูยังเอาไม่รอดเลย แต่ก่อนที่สนับสนุนกำคมคมเนี่ยก็ไม่ได้ควักกระเป๋าตัวเองค่ะหาเอาจากตรงนู้นตรงนี้ให้ลูกน้องไปทำอย่างนั้นให้ลูกน้องไปทำอย่างนี้ถ่ายเทฟอกเงินมาแล้วก็เอามาให้มึงนี่แหละค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้แล้วไง นะเส้นทางทางการเงินถูกตรวจสอบหมดยกตัวอย่างกรณีของดีไอคอนยกตัวอย่างกรณีของสามารถ ยกตัวอย่างของหลายๆคนเนี่ยนะที่ออกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้คือเงินมันมหาศาลทำให้คนเนี่ยถูกใจคิดได้ว่าเอาไปไหน ดังนั้นดิฉันบอกว่าวันนี้คนที่สนับสนุนก็ลังเลค่ะคืออยากแหละอยากให้มึงออกมาไล่มันแทนคือกูเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจมากพอกูลงจากอำนาจเท่านั้นเนี่ยพากันกระทืบกูซึ่งไม่ใช่เรากระทืบมึงค่ะ พวกมึงกระทืบกันเองค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มทุนเนี่ยดิฉันบอกว่าก็สะบักสะบอมมาแล้วนะทั้งจากการยึดอำนาจทั้งโควิดพิษเศรษฐกิจต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าจะเยียวยาให้กันเป็นวันต่อวันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหน ท่อน้ำเลี้ยงจะไม่เข้า มวลชนหลักที่เคยนั่งเครื่องเนี่ยนะจะมาไล่ ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรหรือไม่ว่าจะเป็นกปปสเนี่ยวันนี้น้ำท่วมอ่ะ แล้วหลายคนเนี่ยนะหลาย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 คนก็บอกว่า ทิศทางของประเทศมันเริ่ม พุ่งไปสู่คือมันมีความหวังมีอนาคตในการที่จะมี การทำมาค้าขายการทำธุรกิจเนี่ยมันมองเห็นนะคะเพราะว่าเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ออกมา เป่าประกาศ มันมีหลักมีฐานมันมีข่าวมีอะไรหมดแล้วตอนเนี้ยนะคะก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วแล้วจะมานั่งชุมนุมไล่รัฐบาลไปทำไม นะคะขอเวลาสักสี่ปีได้ขอเวลาถึงปีเจ็ดสิบได้ไหมถ้าถ้ารัฐบาลนี้ไม่ดีเดี๋ยวกูออกมาช่วยมึงเองอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า บ้านเมืองมันเดินหน้าแล้วคุณจะมาหาเหตุไล่เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล มันทำให้คนเนี่ยมันคิดได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นตั้งแต่ปีสี่เก้า ที่ไล่ทักษิณออกไปเนี่ยเพราะทักษิณทุจริตโกงเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าประเทศไทย ไม่เคยมีเรื่องทุจริตหรือเรื่องการการโกงการอะไรเลยมันก็ยังมีแล้วหนักข้อด้วย แถมเป็นการโกงที่ดิฉันบอกว่าเราก็ได้เห็นอยู่ดิฉันไม่ได้พูดเองข่าวก็มี นะคะมันไม่ได้เบาลงเลยแล้วประเทศก็ไม่ได้เจริญบางคนก็ยังมาอ้างอีกนะคะบอกว่าทำไมจะไม่เจริญ รัฐบาลอยู่มาแปดปีเนี่ยโหคลองสวยน้ำใสมึงไปดูคลองโอ่งอ่างสิ ฝ่ายเอ้ย คลองโอ่งอ่างเลยนะคะระดับเขตเขาทำก็ได้ เอามาเคลมทำหาอะไร แล้วบอกรถไฟฟ้าไง พอมาถึงรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสัญญาผูกพัน นะใครมาก็ต้องทำต่อ นะจะทำต่อหรือไม่ทำต่อเท่านั้นเองแต่ไม่ได้เกิดจากแนวคิดหรือแบบมีนโยบายอะไรขึ้นมาไม่ใช่ แล้วจริงๆนะถ้าเกิดว่าไม่ถูกยึดยึดอำนาจเนี่ยมันอาจจะได้นั่งไปครบทุกสายแล้วก็ได้ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะที่จะไปทางเหนือทางใต้ พักพักกลางวันเนี่ยคนกรุงเทพอยากกินข้าวซอยนั่งรถไฟความเร็วสูงไปเลยค่ะแบบเนี้ย พอมันมาเห็นบรรยากาศตรงนี้แล้วไปเปรียบเทียบกับที่ผ่านมาเนี่ยนะในตอนที่มันมีการยึดยึดอำนาจตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย ใครมันจะเอาคะ ดิฉันจะพูดอย่างนี้นะคะว่า ประชาชนวันนี้ ต่อให้เกลียดรัฐบาลนี้ แต่ก็อยากลองอะนะคะก็นั่นแหละเขาบอกว่าเป็นผลงานของรัฐบาล นะพี่ป้อมถึงได้บอกไงว่าไอ้เรื่องแบบนี้ระดับเขตระดับผู้ว่าเขาทำ ไม่ต้องเอามาเคลมมาอายเขา นะคะ ทีนี้ เรื่องม็อบเนี่ยนะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่าก็ต้องเลื่อนไปอย่างนี้แหละ แล้วถ้าสมมุติว่าลงถนนกันมาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มากถึงขนาดที่แบบว่าอันนี้ไม่ได้ด้อยค่าเขานะคะ คือคนเกลียดทักษิณยังมีแต่เรี่ยวแรงวันนี้หมดแล้วรุ่นใหม่นะไปเป็นส้มหมดแล้วค่ะ โอเคนะคะ ส่วนของเพื่อไทยเนี่ยของเราอยู่มาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้มวลชนเพิ่มขึ้นจากนโยบายต่างๆแม้แต่คนที่เกลียด พรรคเพื่อไทยไม่ชอบชินวัตร หรือไม่เห็นด้วย กับเรื่องต่างๆแต่อย่างน้อยๆเขาก็อยากจะดูค่ะ ลองดูซิว่าให้มันอยู่ถึงปีเจ็ดสิบเนี่ย มันจะดีขึ้นไหมถ้ามันดีขึ้นก็โอเคมันไม่ดีขึ้นกูนี่แหละจะออกมาไล่มันเองคนคิดอย่างนี้เยอะค่ะ นะคะคนคิดอย่างนี้เยอะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเป็นสลิ่มเนี่ยนะคะมันมันมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะ คือ ไม่งี่เง่าจริงๆแม่งเป็นสลิ่มไม่สำเร็จละค่ะ เพราะหลายคนลองไปเป็นดูแล้วก็บอกว่าไม่ไหว นะคะ อยากไล่ระบอบทักษิณไม่ชอบระบอบทักษิณเกลียดระบอบทักษิณคำว่า ประชาชนต้องออกมาช่วยกันไล่ระบอบทักษิณเนี่ยดิฉันบอกว่า แล้วระบอบทักษิณวันนี้หน้าตามันเป็นยังไงบอกกูหน่อยดิ นะคะแล้วถ้าเกิดว่าไล่ระบอบทักษิณไปแล้วมันจะเป็นระบอบอะไร ซึ่งมันพิสูจน์มาแล้วค่ะว่าไล่ระบอบทักษิณเนี่ยนะคะมาสองรอบ นะรอบแรกก็คือรอบของทักษิณชินวัตรรอบที่สองรอบของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย มันไล่แล้วมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาไง พอมันไล่ระบอบทักษิณไปแล้วเนี่ยระบอบอื่นๆที่เข้ามามันแย่กว่าคนเขาคิดเป็น ถ้าอยากไล่ระบอบทักษิณนะคะดิฉันบอกว่ามีทางเดียว ถ้ามีโอกาสได้เป็นรัฐบาล ก็ทำให้ได้มากกว่าเขา เคยบอกแล้วนะคะว่ามาตรฐาน นโยบายของพรรค ไทยรักไทยเนี่ยเขาตั้งไว้สูงมาก สูงจนกระทั่งพอเวลาที่มีคนจะมาแข่งเนี่ยมันนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรให้ได้ดีไปกว่าที่เขาทำเอาไว้นี่คือปัญหา และวิธีเดียวในเมื่อมันไม่มีปัญญาที่จะทำยังไงให้ดีกว่าเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะคะได้รับเลือกเพื่อให้คนเกลียดพรรค ไทยรักไทยไม่เอาเพื่อไทยเนี่ย แล้วก็ตัวเองพยายามจะหาอะไรที่ดีกว่ามันไม่มีไงไม่มีปัญญาไง เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้พรรคนี้เนี่ยนะคะ คือเพื่อวิธีเดียวที่จะทำให้ตัวเองชนะพรรคนี้ได้ก็คือ ต้องยึดอำนาจเขา ต้องไล่นะถ้ารัฐบาลทำไม่ดีสุ่มเสี่ยงไปค่ะใครไปห้ามมึงคะเอาเอาที่สบายใจที่พูดนี่ไม่ได้ห้ามนะคะลงเลย ลงถนนกันเลยค่ะ กูไม่มีอะไรต้องเสียด้วย อยากทำทำค่ะแต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาเริ่มรู้สึกหรือเบื่อเนี่ย เดี๋ยวคุณก็คอยดูว่าปฏิกิริยาอย่างนี้จะเป็นยังไง นะคะ คือบางคนเนี่ยถึงขนาดพูดบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย ไปพูดให้เป็นลางทำไมคะ นะคะ ดิฉันแปลกใจตรงไหนรู้ไหมฮะ ทุกคนในเนี้ย คือไอ้ไอ้ไอ้ภูผาเนี่ยนะฮะดิฉันเคยรู้สึกว่าจะเคยบล็อกไปแล้วด้วยซ้ำแต่แม่งก็มาได้ใหม่ แล้วก็วิธีการไลฟ์อะไรเงี้ยดิฉันอยากจะบอกเลยนะคะบอกว่าเออ คือแบบ เอาที่มึงสบายใจอ่ะไม่ได้เดือดร้อนนะคะ วันเนี้ยการที่เขาออกมาพูดหรือดิฉันเนี่ยที่พูดเนี่ย นะคะกูไม่ได้มาหาเสียง เพราะฉะนั้นเวลามาพูดเนี่ยไม่ต้องมาพูดเรื่องนโยบายกับกูค่ะ นโยบายของพวกมึงเนี่ยมามามาบอกมาบอกยังไงกูก็ไม่เอาค่ะ นะคะมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ